ไม่เห็นหน้าคนหาลังเถื่อกระมงกระเจงโมงเทงกระเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงกระเต้นโดดีดงไม่ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงลงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้าคนหาลังเถื่อกระมงกระเจงโมงเทงกระเต้นโด ได้บ่น้อ โอ้ฮะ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  โอ้ฮะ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 โอ้ ว่าตกบ่หอยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดมันตกตอนบอนฟ้าไม่ฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแห้งเป็นด้วยตกอุยอุยมันอุยเป็นกลับคืนมาไม่ตกสักทีโอ้
ครับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม ผมนายเสรินแก้วพิจิตรนายกเทศมนตรีนครนครปฐมมาเป็นประธานเปิดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย สืบทอดมาแต่โบราณ จึงจัดงานประเพณีสงกรานต์ขึ้นในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันฐานที่ควรสักการะ เพื่อสนองนโยบายรัฐบาล
พิธีเปิด งานนครนครปฐมได้จัดขึ้นในวันนี้ ประเพณีสงกรานต์หรือว่าขึ้นปีใหม่ไทยเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทยที่พวกเราชาวไทยทุกคนคู่กับประเทศไทยตลอดไป ทางเทศบาลนครนครปฐมได้เล็งบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้พ้นจากสิ่งอันตรายทั้งปวง และขอให้วันสงกรานต์วันนี้นะครับเป็นวันแห่งความสุขความสนุกสนานมีแต่รอยยิ้มความประทับใจและน่าจดจำตลอดไป
และท่านนายกเทศมนตรีนครนครปฐมท่านเสรีพิธีเปิดเริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับสำหรับนะครับต้นสนสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับเปิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยพิธีเปิดของเรานะครับ นะครับในช่วงนี้นะครับในการรับของแจกนะต้องขออภัยเนื่องจากว่านะครับเวทีเราอยู่ไกลไปนิดนึงนะรับกันเองแล้วเวียนออกรับคนละหนึ่งชิ้นนะแล้วเวียนออกแบ่งเพื่อนๆ บ้างแล้ว นะครับขอขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจตรีจักริดเกสุนทรวานิชนะครับและคณะผู้ติดตามนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของท่านนายอำเภอครับท่านยุทธนาโพธิวิหกนายอำเภอเมืองนครปฐมนะครับนะครับซึ่งลำดับต่อไปนะครับ ทางคณะท่านประธานในพิธีนะครับจะได้ตามในส่วนของการส่งน้ำพระร่วงน้อยนะครับซึ่งอยู่บริเวณถนนราชดำเนินซอยหนึ่งนะครับหรือถนนต้นสนซอยหนึ่งของเรานะครับของชุ่มฉ่ำกันนะครับในช่วงนี้งานเราจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดท่านนายกเทศมนตรีนครนครปฐมขอเสียงปรบมือโห่ร้องดังๆนะครับให้กับท่านเสรีแก้ววิจิตรด้วยครับ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับไปถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเลยนะครับวันนี้ นะครับ โชว์สเต็ปหน่อยว่ะ
ดีใจมากนะคะที่มานครปฐม
ในวันงาน
งานเอองานอะไร
พี่เขามาช่วย
มาช่วยของ